ตามือกายนาคิดไปได้หน่อยเดียว
ขอบคุณแม่เอด้วยนะครับ ขอบคุณแม่เอครับ
คนมักมวนอยู่ใส่ส่งเสียงดังๆได้แล้ว
ใส่มาถึงสักสี่กุมภานางจำนอกจือสักมาถึงเอาไปมาให้ซื้ออย่างคิดมาข้างเหลานั่งด้วยกันแล้วก็หัวนุนตักเดือพักพิงหนุนหลังนั่งจำได้เด้อว่าถึงแล้วน้องสาธุเด้อคือพ่อวันนั้นแต่ไกลหัวใจพี่มอบแต่น้ำกุหลาบสีแดงวันละพาได้ไทยดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถ้าเป็นก็ได้ไหมฉันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิลนละเมื่อใดสิลนละจองจำบนฟ้าก็ได้อย่างปรารถนาก็ได้อย่างปรารถนาเอาให้จะได้สิลนลำพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยก็เจ้าจงฟัง เอาวันไหนก็ช่างเจ้าจงตื่นมา
โอ้ยโซโล่
เขาบอกว่ามีเอวใส่เอวพี่น้องเอ้ยขันบอกมีเอวก็ใส่หัว
ใส่หัวมากกว่า
ขึ้นมาบ้านละขึ้นสามบ้านเก่าแล้วก็มิดเจ้าละกันเจ้าอย่ารอให้คิดพ่อผลส่งเดินนางให้คิดพ่อผลส่งเดินนางคันเขาวังก็ใช้ส่งคือเดินนางดอกให้ส่งคือ
ครับสบายดี
เดินนางดอก
ไปต่อแล้วกันครับช่วงนี้ครับปากโกใจคิดฮอดครับผม
ยาวไปครับ
พิเศษสาวสวยนะเป็นที่ขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจกันแล้วกันนะฮะ ดวงใจเอ๋ยทำไมในเลยคิดถึงเขาจัง
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้น
พี่ชายใหญ่มาพี่ชายใหญ่มา
ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน
พี่
ไม่นานก็พลันลืมแขนแสนราตั้งใจดีที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาดอกนากัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตามือกายนาคิดไปได้หน่อยเดียว
ขอบคุณแม่เอด้วยนะครับขอบคุณแม่เอครับ ดูทรงแล้วแม่น่าจะใจดีมากเลย
นี่แนวเขียวหัวใจของคนห้ำแล้วสกมกลมคือลูกหญิงวนดินและหาปลาบาบาเป็นอย่างน้องตัดไม่มามันเจ็บมาเข้ากำกำมาสวงมาเศร้าจอยสั่งเลยหน่อยทวีคุณหักถึงขอมันเลื่อมบ่ได้ที่มางอยางอนอ่อนนึกความแม่ตาเธอจะรักมากพี่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเสื้อดอกยิ้มหน่อยนะ
เอา โอ้โห
ยิ้มหน่อยนะเสื้อลายยิ้มหน่อยนะ
โอ้โห
ยิ้มหน่อยนะเสื้อส้มยิ้มหน่อยนะเอาขึ้นหน้าบึ้งตึงแท้
เอา เอา ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะอย่ารีบพลันตันอะไรไม่ตรีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวีถ้าเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวันเสียงดังๆได้เล
เอา
ลำพันละมาอ่อยมาอ่อนเชื่อลำพันละมาอ่อยมาอ่อนเชื่อมาบ่ละขอตั้งใจไม่ปากกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไอ้เมาพี่บ่สดย้ำป่ามนและตะเวนแดงๆคิดหอนแห้งไอ้ขวบมุนงอพี่เสียงปากมีประโกเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้อง
ฝากลูกไส้จากคนเลยเด้ออีพ่ออีแม่ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวครับผม
ขอบคุณคร
สดสด
ขอบคุณครั
บผู้ใดปรบ
จังหวัดครับพี่น้อง
บ
มือขอให้ร่ำร่ำรวย
ครับ
ครับผม
เอาบักลาฝากซื้อฝากเสียงกับพี่น้องบ้านเฮา
ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องแน่กันแล้วกันนะครับผมหนึ่งสุภโชคนะครับผมนักแสดงจากช่องวัน 31 นะครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องแน่กันแล้วกันเด้อครับเด้อ
ครับผมแม็กกี้สกลพัฒน์นะครับรายงานตัวยังเป็นทางการนะครับผมนักแสดงจากช่องวัน
ครับ
31 นะครับ ผลงานละครที่จบไปล่าสุดบ่ฮู้ว่ามีผู้ใดได้เคยเบิ่งบ่เพื่อแม่แพ้บ่ได้ ก็ได้เบิ่งบ่ผู้ใดได้เบิ่งขอเบิ่งมือสูงๆแน่แล้ว
โอ้ยหลายอยู่ด้วยนะ
ฮู้จักบักอิดบ่บักอิดแหมบักอิดแหม
พี่น้องว่าบ่หูจักบักอิด
ที่ลงมักนางเอกคันแหม
ละ
เดี๋ยวก่อน
พี่น้องว่าบ่หูจักบักอิดนั่นหูจัก
ผู้ใดบ่ฮู้จักกะสร้าง
แต่บักปุนพะนะเพิ่นมา
ขอบคุณ
แม่นบ่
<laughs> เอาหยอกดอกซื้อนะครับผม
ดีใจแห้งนะครับมื้อนี้ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับพี่น้องทางหนองคายแล้วก็
ครับ
ครับผม
พี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำบายดี
ครับ
สำบายดี ยินดีเด้อยินดีที่ได้ฮู้จักเด้อ
สำบายดีสำบายดี นะครับผม
ขอบคุณทางพระเอกด้วยนะครับพี่นกพงศกรนะครับวันนี้ให้โอกาส
นะครับผม
น้องสองคนนะครับมาร่วมมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนเพลง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานละครแล้วก็เพลงซิงเกิลใหม่เรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับผมแล้วขอฝากละครนะฮะตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับดอกหญ้าป่าคอนกรีตนะครับผม
ช่อง ไหน
ช่องวัน 31 บกล้าเล่นแล้ว
อ๋อคือมันจะเรียนฟ่องฟิตบ่แม่นบ่ โอ้ คนหลายหดอายเขาเจ้าเนาะ
คนหลายอายเพิ่น
โอ้เดี๋ยวกลับบ้านมาถึงเดี๋ยวเขาลัดตี
นะครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับรับรองเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนนะครับผม
บักลาบ่ท่าน on air ที่ลูก
บอท่าน on air ครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงถ่ายทำนะครับ
ครับ พระเอกใหญ่นะครับอีหลีอีหลอลูกพี่มูเลยคือ
ลูกพี่มูเลย
ครับ
พี่ตูมตามยุทธนาหรือพี่ตูมตามเดอะสตาร์นะครับ
มือนี้บ่มาแต่ผู้จัดการเพื่อนยืนโคโมอยู่พุ่นนะ
ครับผม นะครับ เพื่อได้ส่งน้องๆมาแทน
เสียดำ โบกมือแน่
บอธรรมดา
ครับผมฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับก็สิได้มาหาพี่น้องแบบนี้ละเพราะว่าเป็นอ้ายเป็นน้องกันแล้วนะครับเดี๋ยวมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดผลงานเพลงของน้องๆก็สิมาเปิดพี่น้องได้ฟังกันครับ
ครับผม ครับผม